มื้อนี้สวัสดีค่ะจ้ามื้อนี้ก็มาเฮ็ดเมนูชั้นสูงจ้านี่ยำไข่มดแดงจ้านี่ มีเครื่องก็บ่หลายดอกจ้าเฮ็ดง่ายแห้งจ้านี่ ก่อนสิมายำก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามวันนี้ก็สิมายำให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้านี่ ใส่บักนาวจักหน่อยจ้านี่ จักเปียงหนึงนี่ล่ะ จ้านี่ก็ หอมหั่นจ้านี่ หอมแดงเด้อจะหั่น กระต้นหอมผักชีจ้านี่ก็หอมเปรย์นี่ล่ะจ้า พริก ขั่วจ้านี่ นี่ก็ข้าวคั่วเด้อจ้า เหยาะน้ำปลาร้าจักหน่อยจ้ะ น้ำปลาร้า จ้ะนี่ก็พริก แดงหั่นไว้จ้ะ มะนาวอีกจ้ะเนี่ยเพราะว่าไข่ก็เอาแม่ออกหมดจ้ะเลยต้องใส่ผงนาวจ้ะนี่ ใส่น้ำปลาก่อนจ้ะนี่ ขัวน้อยใส่อีกจ้ะน้อยจ้ะ นี่ก็ใส่ผงนัวด้วยจ้ะนี่ใส่น้อยก็แซ่บน้อยใส่หลายก็แซ่บหลายจ้ะนี่ ยำไข่มดแดงมื้อนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ละจ้ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม ให้ครัวบ้านโนนแหน่เด้อจ้าสวัสดีค่ะ